Just heard the boom of one artillery shell. We're not sure which way it was going. We're down at a hospital that was struck by rocket fire early this morning.
Artillery shell artillery ก็คือปืนใหญ่ค่ะ shell หมายถึงตัวกระสุนนะคะนะก็ได้ยินเสียงระเบิดนะคะหนึ่งลูกเลยเนาะ We're not sure which way it was going ก็คือไม่แน่ใจว่ามันไปทางไหน We're down at a hospital อ่ะเราก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ซึ่งถูก struck by rocket fire early this morning ซึ่งถูกโจมตี struck ก็เป็น verb ช่อง 3 ของ strike ซึ่งแปลว่าโจมตี strike นะคะ คือ verb ช่อง 1 ถูกโจมตีโดยจรวดนะคะ เมื่อเช้านี้นะ ตอนเช้าเลยแปะรูปจากวิกิพีเดียมาให้ดูนะคะว่า artillery shell คืออะไรคะ artillery shell ก็คือชนิดหนึ่งของรูปทรงกระบอกที่มันยิงเป็น projectile แบบโค้งนะคะเขาก็หมายถึงไอตัวลูกกระสุนนั่นแหละค่ะที่เขาใช้กับปืนใหญ่ ซึ่งปืนใหญ่ก็เรียกว่า artillery guns หรือ artillery เฉยๆเนี่ยก็หมายถึงปืนใหญ่แล้วนะคะ เป็นคำศัพท์ที่ดีหมอ Anne ก็เพิ่งเรียนเหมือนกันนะจากคลิปนี้นั่นเองนะคะ มาเรียนไปด้วยกันเลยค่ะ